สวัสดีค่ะ เรียน German by Laky นะคะ วันนี้เราจะมาเรียน ประโยคง่ายๆนะคะ ที่ใช้ ประจำในชีวิตประจำวันของเราก็ว่าได้นะคะ ซึ่งใช้พูดได้เลยนะคะ มีคำไหนบ้างเดี๋ยวเราไป ดูพร้อมกันเลยนะคะ คือคือนานแล้วนะคะที่ไม่ได้เจอกันก็คือมาก็มาจากคำว่า wir haben uns schon lange nicht mehr gesehen. Wir haben uns lange nicht mehr gesehen นะคะก็คืออ่าเป็นประโยคที่พูดได้เวลานานๆเจอกับเพื่อนๆหรือคนรู้จักใช่ไหมคะต่อไปประโยคคำว่า Kommt doch vorbei. Kommt doch vorbei ก็คืออ่าถ้าว่างหรือสะดวกก็คืออย่าลืมนะแวะหาฉันประมาณนี้ใช่ไหมคะอ่า vorbei คือผ่านมาแวะเยี่ยมเข้ามาได้คือ kommen คือมาได้นะก็คืออ่า kommt ตัวนี้มันเป็นรูปฟอร์มของ imperative ก็คืออ่าประโยคในฟอร์มใช้อ่าอ่าคำสั่งแกมขอร้องคือ kommt doch vorbei ก็คือมาจาก kommen ค่ะ ก็คืออ่าประโยคที่เชิญชวนนะคะเป็นประโยคสุภาพสำหรับเพื่อนๆหรือว่าที่เราอาจจะเชิญเพื่อนหรือว่าเชิญคนรู้จักมาบ้านมากินกาแฟหรือว่ามาอะไรก็บอกว่า kommt doch vorbei wenn du Lust hast. Kommt doch vorbei wenn du Lust hast และประโยคต่อไปก็คือคำว่า ich mag nur Spaß. Ich mag nur Spaß ก็คืออ่าฉันก็คือล้อเล่นใช่ไหมถ้าบางทีอ่าเราพูดกับเพื่อนแล้วก็คือหยิกแกมหยอกใช่ไหมคะแล้วบางทีเพื่อนเขาเข้าใจว่าเฮ้ยพูดจริงเปล่าวะเออเราก็บอกว่า ich mag nur Spaß ก็คือเฮ้ฉันแค่พูดล้อเล่นอะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นประโยคที่ใช้กับเพื่อนสนิทกันนะคะคือ ich mag nur Spaß และประโยคต่อไปก็คือคำว่า was ist hier los? Was ist hier los ก็คือ มันเกิดอะไรขึ้นก็คือใช่ไหมคะ hier คือที่นี่เนี่ยมันตอนนี้มันมีอะไรกันพวกเธอมีอะไรกันหรือเปล่าก็คือมาจากคำว่า was ist passiert นะคะ was ist passiert ก็คือ was ist hier los ก็คือมันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้พวกเธอ กำลังทำอะไรกันอยู่หรือมีอะไรกันกันอยู่ใช่ไหมก็คือเราอาจจะไปเข้าห้องน้ำมาหรือว่ามาเห็นอะไรที่เราพลาดไปใช่ไหมคะเราก็บอกว่า was ist hier los อ่าแล้วก็ ประโยคที่ค่อนข้างที่จะสำหรับคนขี้บ่นนะคะคือบ่นบ่นบ่นอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็โอ้อากาศนี้ก็ร้อนไปเดี๋ยวก็หนาวไปเดี๋ยวก็ฝนตกใช่ไหมคะก็คือ อ่าแฟนเราอาจจะบอกว่าหยุดหยุดบ่นได้ไหมเนี่ยหยุดบ่นได้ไหมภาษาเยอรมันคือว่า Hör bitte auf zu jammern. Hör auf zu jammern. Hör auf zu jammern ก็คือ หยุดที่จะบ่นได้แล้ว ต่อไปประโยคที่บอกว่า เอ๊ะฉัน พลาดอะไรไปหรือเปล่า หรือว่าฉันมาไม่ทัน หรือพวกเธอทำอะไรก็โดยที่ไม่มีฉันหรือเปล่า แล้วก็อาจจะบอกว่า Was habe ich verpasst? Was habe ich verpasst? Was habe ich jetzt verpasst? ก็คือเฮ้ยฉันพลาดอะไรไปเนี่ยหรือเปล่าเนี่ยก็คือไม่ทันตอนนี้ใช่ไหมคะคือเป็นการเหมือนกับส่วนมากจะคุยกันในกลุ่มของเพื่อนฝูงเรียนอะไรประมาณนี้คือ แล้วก็ ประโยคนี้นะคะคือจะเป็นประโยคที่แฟนเราอาจจะเตือนเราแล้วใช่ไหมคะจะทำอย่าทำแล้วทำแล้วมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมเขาก็พูดไปเราก็ไม่เชื่อเราก็ยังทำอีกแล้วก็ผลสุดท้ายแฟนก็อาจจะบอกว่า Du wolltest ja nicht auf mich hören. Du wolltest ja nicht auf mich hören. เธอก็นะว่าไม่อยากที่จะฟังคำเตือนจากฉันเลยก็คือได้เป็นแบบนี้ไงใช่ไหมคะก็คือเป็นคำ คำถามและคำตอบที่ค่อนข้างที่จะนะคะประมาณเป็นอะไร ก็เป็นคำประโยค ประโยคนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงแต่ว่าใช้บ่อยนะคะในในเวลาคู่สามีภรรยาในการเตือนกันนะคะแล้วก็ประโยคที่ให้กำลังใจ เพื่อนๆหรือว่าใครก็ตามนะคะที่เขาอาจจะมีสอบหรือว่ามีทำอะไรที่ต้องการความมั่นใจว่าจะต้องผ่านให้ได้นะคะเราก็บอกว่า du schaffst es. Du schaffst es ก็มาจากคำว่า schaffen นะคะคือเธอทำสำเร็จแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะ du schaffst es นะคะคือเธอผ่านอยู่แล้วหรือว่าเธอประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เธอจะทำ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทำอะไรก็จะผ่านแล้วก็เวลาที่เราอาจจะไปเที่ยวหรือว่า ไปงานปาร์ตี้อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะคือมันได้เวลาที่ต้องกลับแล้วคือก่อนที่จะกลับเนี่ยอาจจะมาสิบนาทีเราอาจจะเกินเกินก่อนใช่ไหมคะว่านี่ฉันต้องกลับไปนะเราก็อาจจะพูดเป็นภาษาอย่างที่ว่า ich muss jetzt langsam mal los. Ich muss jetzt langsam mal los ก็คือฉันต้องไปแล้วนะคือได้เวลาแล้วใช่ไหมคะ langsam langsam ช้าๆนี่ก็ต้องได้เวลาช้าๆก็เริ่มที่จะต้องต้องต้องไปก็คือต้องกลับแล้วกลับบ้านแล้วประมาณนี้ใช่ไหมคะคือ ich muss jetzt langsam mal los นะคะก็คือเป็นประโยคที่ใช้ส่งท้ายในการที่จะกลับบ้านนะขอตัวกลับบ้านแล้วนะได้เวลาแล้วแล้วก็ประโยคที่เราใช้ได้บ่อยนะคะเวลาเราบอกว่าเราโอ้ยเดี๋ยวเรามานะแป๊บนึงใช่ไหมคะเราอาจจะอาจจะมีแขกหรือมารอหรือเราไปอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็อาจจะบอกเฮ้ยรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาใช่ไหมคะ Ich bin gleich bei dir.
Ich bin gleich bei dir ก็คือนะนะ gleich คือใกล้แล้วเดี๋ยวฉันมาหาเธอนะจะไปไหนเดี๋ยวฉันมาแล้วฉันมาหาเธอคือบอกเขาว่า Ich bin gleich bei dir ก็คือหรือ bei Ihnen Ihnen ก็คือคนที่เราไม่สนิทในส่วนที่ให้เกียรติเขานะคะคือคำสุภาพนะคะถ้าเป็นเพื่อนๆกันก็คือ bei dir ich komm gleich หรือ ich komm gleich และก็คำสุดท้ายนะคือคำว่า der Zug ist abgefahren der Zug ist abgefahren abgefahren คือ คือสถานีรถไฟ der Zug เนี่ยคือรถไฟมันขบวนสุดท้ายมันออกไปแล้วก็หมายถึงว่า ว่ามันช้าไปแล้วคือ es ist zu spät es ist zu spät ก็คือมันช้าไปแล้ว ในส่วนนี้เราอาจจะใช้คำว่าสายไปเนี่ยมันก็ ไม่ได้กึ่งว่ามันไม่เกี่ยวกับมันเป็นรถไฟแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเป็นสำนวนสุภาษิตว่าอย่างเช่น เราอาจจะ เลิกกับแฟนใช่ไหมคะแล้วก็ ทะเลาะกันแล้วก็เลิกแล้วแล้วแฟนเขามาง้อเรา เราก็อาจจะบอกว่า Der Zug ist abgefahren ก็คือมันสายไปแล้ว เราอาจจะบอกว่า ich hab schon neuen Freund gefunden ก็คือฉันเจอแฟนใหม่ของฉันแล้วประมาณนี้ใช่ไหมคะคือรถไฟขบวนสุดท้ายมันผ่านไปแล้วมันไม่กลับมาแล้วก็เป็นการเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์นะคะว่าทุกอย่างมันสายไปแล้ว es ist zu spät นะคะก็เป็นความหมายดีของประโยคนะคะที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อ่า die Sätze die wir im Alltag brauchen นะคะก็คืออย่างน้อยก็เป็นการทวนนะคะในการเรียนแต่ละ การเราเรียนฟังการพูดการอ่านการเขียนสักวันละหน่อยมันก็ทำให้เราเก่งขึ้นและก็เก่งขึ้นนะคะใครเก่งแล้วก็เป็นการทวนนะคะเป็นการเรียนซ้ำไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ใหม่ๆหรือคำศัพท์เก่าจากการที่เราฟังเราได้ยินเราก็จะเอ๊ะเคยเรียนมาแล้วนี่เออมันหมายถึงไงนะเออมันใช้ยังไงนะคะก็เป็นการเพิ่มเติมก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์แล้วเจอกันคลิปหน้าเช้ามาสู้